ตรงนี้มีคนนั่งไหมหนูพอดีโต๊ะอื่นเต็มขอลุงนั่งได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ พอดีมีคนนั่งแล้ว
เอาโทษทีนะ อุ้ยเฮ้ยโทษ
ตรงนี้มีคนนั่งไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ผมขออนุญาตนั่งได้ไหมครับ
ค่ะ
ไฟลท์ผมดีเลย์2 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
ที่ผมบอกคุณเพราะว่า ผมอยากจะบอกว่า ผมจะนั่งตรงนี้อีกนาน
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าฉันทนคุณไม่ไหว เดี๋ยวฉันก็ลุกออกไปเอง
ผมหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ นี่คุณสนใจเรื่องเศรษฐศาสตร์ด้วยเหรอครับ ผมไม่ค่อยเห็นผู้หญิงคนไหนจะสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่
เศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าไม่รู้เอาไว้เลยก็คงจะแย่นะคะ
เล่มนี้เขียนสนุกดีนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งสนใจเรื่องนี้ อ่านง่าย ผู้เขียนมีอารมณ์ขันมากด้วย คุณว่าไหมครับ
ค่ะ
ถ้าคุณอ่านเล่มนั้นจบแล้ว ยืมเล่มนี้ผมต่อก็ได้นะครับ มันเป็นภาคต่อกัน ผมจะไม่สปอยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้ฉันซื้ออ่านเองดีกว่า
ผมแปลกใจจังเลยนะครับ ที่มาเจอคุณในร้านกาแฟแบบนี้
ทำไมล่ะคะ
ก็ผู้หญิงระดับอย่างคุณ น่าจะไปนั่งฆ่าเวลาอยู่ในเลานจ์มากกว่า
แล้วนักธุรกิจอย่างคุณ มาทำอะไรตรงนี้คะ ก็คงจะเหตุผลเดียวกับคุณละมั้งคะ
ถ้าเป็นเหตุผลเดียวกับผม อาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ
ทำไมล่ะคะ
ก็คนอย่างผม อาจจะไม่มีปัญญาไปนั่งอยู่ในเลานจ์ก็ได้
นักธุรกิจอย่างคุณน่ะ ถ้าให้ฉันเดานะ ก็คงเรียนจบจากต่างประเทศ แล้วก็บินไปเมืองนอกอยู่บ่อยๆ จะไม่มีปัญญานั่งในเลาส์เลยเหรอคะ
คุณรู้ได้ยังไงครับ ว่าผมจบจากเมืองนอก
บังเอิญว่าฉันได้ยินสำเนียงภาษาอังกฤษของคุณนะคะ แล้วก็คนที่ใช้พาสปอร์ตเช็คอินสายการบินในประเทศ ก็คงจะบินไปต่างประเทศบ่อย ฉันเดาอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ
คุณนี่ช่างสังเกตมากเลยนะครับ
เรียกว่าเป็นคนระวังตัวดีกว่าค่ะ คนเดี๋ยวนี้ไว้ใจได้ซะที่ไหน แค่ฟังคำพูดก็คงเชื่อไม่ได้หรอกค่ะ
คุณก็เลยต้องสังเกตเอง ถ้าอย่างนั้นแปลว่า สำหรับคุณแล้ว ผมก็ไว้ใจได้ใช่ไหมครับ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ผมธงฉานวันประกาศ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
วันประกาศงั้นเหรอคะ
ครับ คุณรู้จักนามสกุลผมด้วยเหรอครับ
คุณเป็นอะไรกับคุณธวัฒน์วันประกาศเหรอคะ
นี่คุณรู้จักคุณพ่อของผมด้วย
ก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอกค่ะ เคยเห็นตามข่าวเนี่ย
คุณพ่อผมเป็นคนเก่งมากเลยนะครับ ตัวผมไม่ได้ครึ่งของท่านหรอก คุณพ่อทำธุรกิจหลายอย่างมากเลยครับ แล้วนี่ใจคอคุณจะไม่แนะนำตัวให้ผมรู้จักหน่อยเหรอครับ
ทิพยางค่ะ ทิพยางดิสการ
ดิษการ ดิษการ ทำไมผมรู้สึก คุ้นกับนามสกุลของคุณยังไงไม่รู้
คุณแม่ของฉัน ทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกผลไม้แช่แข็งนะคะ
ผมนึกออกแล้วครับ มีหน้าล่ะผมคุ้นกับนามสกุลคุณมากเลย คุณแม่คุณเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เลยนะครับ แค่ทำธุรกิจกับจีนประเทศเดียวนี่ก็มูลค่ามหาศาลแล้ว คุณจะไปแล้วเหรอครับ
จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ คงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ถ้านั่นไม่ใช่ข้ออ้างที่จะเดินหนีไปจากตรงนี้ ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับ
ลูกชายคนเดียว
ทิพยาง ทิพยางดิษการ ทิพยางดิษการ ทิพยาง ทอแสงดิษการ ทอแสงทอแสง ผลไม้แช่แข็ง ทอแสง เทศกาล
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไป ปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง